สายส่องห้ามพลาด แมทภีรนีย์ เช็คอินเที่ยวทะเล ปล่อยรูปเซ็กซี่ที่ทำเอาต้องซูม ต้องบอกเลยว่า ไม่หวือหวา แต่ว่ามีแต่คนสนใจ เรื่องราวความรักของคู่ แมทภีรนีย์ และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ถึงแม้ว่าความรักของทั้งคู่จะดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ทั้งคู่ก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้ และถึงแม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่ แต่ก็แอบมีความน่ารักมุ้งมิ้งส่งถึงกันตลอด อย่างคอมเมนต์ในรูปต่างๆ ที่แมทโพสต์ลง Instagram ซึ่งล่าสุด แมทได้เก็บกระเป๋าไปเที่ยวก่อนช่วงวันสงกรานต์ และภาพแรกที่แมทโพสต์ลงโซเชียลสำหรับทริปนี้ เป็นภาพที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับต้องซูมเงาในกระจก กับชุดที่เห็นไกลๆ ที่ดูเหมือนจะแซ่บ มาทะเลทั้งที แมทภีรนีย์ก็น่าจะจัดเต็มขนชุดว่ายน้ำมาเยอะแน่ๆ ต้องรอดูว่าทริปนี้จะมีภาพเซ็ตสุดเซ็กซี่ให้เห็นแบบชัดๆ มากกว่าภาพแรกหรือไม่ และที่สำคัญคือจะมีหวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์มาด้วยหรือเปล่า ต้องติดตามรอชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ